สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ช่องการยกระดับจิตวิญญาณ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านครับท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาเข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ Subscribe ตั้งแต่ท่านแรกจนถึงท่านปัจจุบันสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาพบใหม่นะครับยังไม่ได้กด Subscribe หากชอบก็ฝากกดติดตามกันไว้กดกระดิ่งนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาท่านจะได้ไม่พลาดในการชมคลิป นะฮะก็พอมาเปิดกล้องก็ได้ยินเสียงของทางวัดซึ่ง มีงานฌาปนกิจนะทำให้ผมได้ ระลึกถึง มรณานุสติกรรมฐานขึ้นมาอีก เมื่อสักครู่ผมก็ลืมแล้วแต่พอ มีการประกาศถึงงานฌาปนกิจ ผู้วายชนก็ทำให้ผมได้ระลึกขึ้นมาได้อีกเห็นไหมครับขนาดผมฝึกเป็นประจำบ่อยๆมันก็มีโอกาสลืมไม่ได้ระลึกถึงตลอดเวลาเพียงแต่ช่วงใดที่เราระลึกได้เราก็ระลึก เราก็นึกถึงเมื่อนึกถึงแล้วเราใช้ปัญญาคิด นะฮะวันหนึ่งวันใดเราก็ต้อง เป็นแบบนี้เช่นกันจริงๆแล้วไอ้เรื่องมรณานุสติกรรมฐานเนี่ย ผมก็คิดได้ ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะฮะสมัยอยู่โรงเรียนวัดต่างจังหวัดนะครับโคราชบ้านนอกเลย เมื่อ น่าจะประมาณ50 ปีที่ผ่านมา ตกเย็นเนี่ยเขามีการ เผาศพบนเชิงตะกอน ผมมองออกไปผมมีความสลด ผมเกิดความสลดขึ้นในหัวใจผมนี่คือความจริงที่ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ลองฟังกันนะมันเกิดความรู้สึกที่มันสลดใจว่าวันหนึ่งเราจะต้องเป็นแบบนี้ นี่คือความคิดที่ผมคิดได้ตอนนั้นไม่มีใครสอน ตอนนั้นไม่มีใครสอนผมเลย แต่มันเกิดขึ้นเองในใจซึ่งอันนี้จะด้วยสาเหตุใดมันก็สุดที่จะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจได้นะครับหากเราค่อยๆฝึกค่อยๆคิด ว่าวันหนึ่งเราจะต้องเป็นแบบนี้จะต้องถึงเวลาของเรา เมื่อใจเรามันสลดเนี่ยมันจะไปทำความชั่วมันก็จะไม่ค่อยมีถึงมีมันก็จะน้อยและเราค่อยๆเข้มข้นปฏิบัติขึ้นมาเรื่อยๆแต่การปฏิบัติเข้มข้นนั้น ไม่ใช่ว่าต้องเอาเป็นเอาตายเอากันแค่พอดีพอดี นะฮะจิตมันจะพัฒนาเองนี่คือความเป็นจริงนะต่อให้ท่านเร่งให้ตายนะครับใจมันเข้าไม่ถึงมันก็ไม่ได้ ค่อยๆทำแล้วใจมันน้อมนะมันสลด เมื่อใจสลดนั่นแหละครับใช้ได้แล้วเริ่มใช้ได้อย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างอาชีพที่มีโอกาสนะที่จะพิจารณาถึงความตายพิจารณาถึงกายกายคานุสติกรรมฐานต่างๆได้เนี่ยอย่างเช่นอาชีพแพทย์เนี่ยแพทย์ศัลย์เนี่ย นะคือแพทย์ทุกคนเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยเขาจะต้องมีครูใหญ่ เขาจะต้องสัมผัสต้องผ่าต้องดูศึกษาทุกอย่างหนึ่งละ อาชีพแพทย์ สองอาชีพสัปเหร่อ เขาจะต้องอยู่กับร่างสังขาร ของผู้เสียชีวิต 3กู้ภัย ที่ต้องเก็บร่างผู้เสียชีวิต อย่างผมนี่ผมก็เคยอยู่กับกู้ภัย ไปเก็บที่งานสึนามิ พักกันอยู่ที่วัดบางม่วงผมสลดทุกครั้งครับ ผมสลดทุกครั้ง ใจมันยอมนะฮะใจมันไม่พยศหรอก พอเจอตรงนี้เข้าไปมันทำให้เราคิดได้ ระลึกได้แต่ทำไม อาชีพแพทย์หลายๆท่านอาชีพสัปเหร่อหลายๆท่านอาชีพกู้ภัยหลายๆท่าน ทำไมท่าน ยังไม่ บรรลุอรหันต์ เพราะสิ่งที่เห็นนั้น ไม่ได้ใช้ปัญญาในการไต่ตองพิจารณา นะฮะคือไม่ได้ใช้ปัญญาในการไต่ตองพิจารณามันก็ไม่เกิดนะฮะใจมันก็ไม่เกิดความสลดหดหู่เพียงแต่เห็นก็สักแต่ว่าเห็นคือเฉยในอารมณ์ในความคิดก็ทำไปตามหน้าที่ คนเราเกิดมาเนี่ยมันมีหน้าที่สองอย่างด้วยกัน อย่างหนึ่ง หน้าที่ทางโลกในการดำรงชีวิตเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ ในการดำรงชีวิต อีกส่วนหนึ่งหน้าที่ทางด้านจิตวิญญาณก็คือการปฏิบัติธรรม จะอยู่ศาสนาไหนก็แล้วแต่มันเป็นหน้าที่ทางจิตวิญญาณ ศาสนาอื่นๆเขาก็สอนให้ในการทำความดีเป็นคนดีส่วนศาสนาพุทธนั้น สอนให้หลุดพ้น การจะหลุดพ้นนั้นไม่ใช่ก้าวกระโดดไปแล้วหลุดพ้นเลยเราต้องค่อยๆทำมันค่อยๆฝึกมัน มันจึงจะเข้าไปสู่ หนทาง หลุดพ้นได้ หากเราเคยปฏิบัติมาในการก่อนมันก็มาต่อยอดเอาชาตินี้ไม่ว่าจะการฝึกสมาธิปฏิบัติจิตก็เหมือนกัน ครับ ก็คลิปที่แล้วผมก็นำเรื่องของการฝึกใจ ให้ได้ความรู้พิเศษ นะฮะในการปูพื้นฐานเบื้องต้น ในการปูพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยมัน ไม่ตรงตามตำรานะครับตำราท่านก็ว่าไว้อย่างนั้น ของผมนี่ก็นำประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเผื่อประสบการณ์เนี่ยมันฟังดูแล้วมันง่าย อาจจะง่ายสำหรับท่านหรือบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเลยก็ไม่เป็นไรสำหรับท่านที่มีความสนใจจริงๆให้ท่านลองไปคิดเปรียบเทียบและแตกยอดทางความคิด ลองดูครับลองปฏิบัติกันดู การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้อง ทำสมาธิด้วยสมาธิถ้าเราไม่มี จิตมันก็ฟุ้งซ่านจิตมันฟุ้งซ่านมันจะไปคิดอะไรได้ครับ มันก็คิดอะไรไม่ได้ คิดได้ก็ไม่ลึกซึ้งมันคิดได้แค่ผิวเปลือกมันก็ไม่เกิดปัญญาคิดวนอยู่อย่างนั้นน่ะ มันไม่เกิดปัญญาแล้วเราจะเอามาตรฐานบรรทัดฐานตรงไหนมาคิดแล้วก็ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละครับ ไม่ต้องไปเข้าใจอะไรมากมายเยอะแยะทำยังไงให้อารมณ์เรามัน ยึดเกาะน้อย ให้มันโลภมากน้อยๆหน่อย นะ อยู่ในความดีของศีลธรรม รู้จักให้รู้จักรับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับแต่พุ่งไปในเรื่องของ จิตของเราเมื่อเราตายเนี่ยเราจะไปอยู่ที่ไหนเราคิดไว้เราตั้งไว้ในตำราอาจจะไม่ได้บอกไว้ว่า ให้ตั้งจิตไปไหนแต่ครูบาอาจารย์อรหันต์ ท่านสอนมา พระพุทธเจ้าก็สอนมาให้ระลึกถึงพระนิพพานไว้เป็นอารมณ์ พระนิพพานในที่นี้ที่ผมพูดนี่หมายถึงดินแดนพระนิพพานนะครับไม่ใช่ว่าเรายังมีชีวิตอยู่แล้วเราเข้านิพพานได้ สำหรับฆราวาสเพศครองเรือนเนี่ย ตราบใดที่ ไม่ใช่ตราบใดที่เข้าอรหันต์คือ ตราบใดที่ยังเป็น เพศฆราวาสเนี่ยเรายังเข้านิพพานไม่ได้คือยังสำเร็จอรหันต์ไม่ได้ถ้าสำเร็จปุ๊บนี่จะไม่ข้ามคืนนะครับจะต้องตาย แต่ถ้าหากเป็นนักบวชเนี่ยสามารถอยู่ข้ามวันข้ามคืนข้ามปีได้ ในการที่จะบรรลุ อรหันต์ สำหรับฆราวาสเพศครองเรือนนี้ไม่ได้นะครับมันจะไปได้อีกทีนึงก็ตอนที่ ลม สิ้นลม นะครับมันไปได้ตอนนั้นอันนี้คือความเป็นจริง นะนั้นเราก็ต้องค่อยๆที่จะปฏิบัติสมาธิไป ใช้ปัญญาในการพิจารณาชีวิตประจำวันกรรมฐานแบบลืมตาเนี่ยที่เราเจอรอบๆตัวทุกวันเนี่ย เราอาจจะไม่ได้คิดในตอนที่ ทำการงานหรือใช้ชีวิตประจำวันอยู่ แต่เราคิดในเรื่องงานแต่หลังจากเสร็จสิ้นในงานของวันนั้นแล้วเรามาคิดทบทวนดูมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาบ้างเราทำอะไรลงไปบ้างแล้วมาคิดพิจารณาในเรื่องของความเป็นจริงของโลกนี่นะครับอารมณ์มันจะ ค่อยๆลด ค่อยๆวางลงไปเองมันไม่วางโดยทันทีนะครับถ้าวางโดยทันทีแล้วก็เป็นอรหันต์ตายกันหมดแล้ว ใช่ไหมครับแม้แต่นักบวชท่านก็ต้องฝึกเหมือนเราเหมือนกันแหละครับแต่วิธีการอาจจะแตกต่างกัน บ้างก็ต้อง ตามจริตนะครับบ้างก็ต้องเข้าป่าบ้างก็ไม่อยากเข้าป่าอะไรก็แล้วแต่จะไปที่ไหนก็ได้ขอให้จิตเราเนี่ยมันเข้าถึงก็แล้วกัน นะครับบางทีบอกไม่ต้องเข้าป่าก็ปฏิบัติได้ก็ได้ครับแต่ใจท่านชอบในป่าท่านก็ต้องเข้าป่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ ใจอยากอยู่ในเมืองก็อยู่ไปแต่ทำยังไงพระพุทธองค์ท่านทรงเน้นในเรื่องของอารมณ์จิตครับในเรื่องของอารมณ์จิตจะทำแบบไหนก็ได้แม้แต่การทำสมาธิเหมือนกัน ในแบบกำหนดไว้40แบบ แต่นอกแบบท่านอาจจะดำน้ำลงไปฝึกสมาธิก็ได้ ในตำราไม่มีบอกแต่ถ้าท่านดำน้ำไปแล้วท่านไม่ตายหายใจได้และได้สมาธิด้วยมันก็ควรจะดำนะครับเราก็ลองใช้ปัญญาพิจารณาดูในเรื่องของสมาธิจิต ในเรื่องของการดำรงชีวิตนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำนะฮะก็คลิปนี้ก็คุยกันเท่านี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าท่านอยากฟังอยากคุยอะไรก็ต้องคอมเมนต์กันเข้ามานิดนึงนะครับเมื่อชมแล้วก็ฝาก กดไลค์ นะท่านที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็กด Subscribe ไว้ นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปผมก็จะได้มีเรื่องที่นำมาคุยมาแชร์แบ่งปันนะว่า เป็นเรื่องที่น่าจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยส่วนใดที่เป็นประโยชน์ผมขออนุโมทนานะส่วนใดที่ไม่ชอบ หรือคิดว่ายังไม่มีประโยชน์กับสำหรับวันนี้ก็ให้มันผ่านเลยไป นะครับ ช่องนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและ Subscribe ให้กันและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปีใหม่นี้ครับสวัสดีครับ